ใหม่โลชั่นมิสทีน White Spa White Berry ดีด้วยสารสกัดเบอร์รี่ 9 ชนิด พร้อมสารสกัดโกจิเบอร์รี่ ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม 70 เท่า ให้โลกรู้ว่าคุณพอใจกับผิวดูกระจ่างใสขนาดไหนมิสทีน White Spa White Berry
มิสทินมาแล้วค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยผมจะให้ทดลองงานเป็นภรรยาผม 3 เดือน ถ้าหนีกลับก่อน ถือว่าสัญญาทุกอย่างเป็นโมฆะ
ทำไมคุณต้องดีกับเขานักหนาทั้งๆที่เขาก็ทำร้ายคุณ
เพราะเขาได้ชื่อว่าเป็นสามีของฉัน
มัจจุราชสีน้ำผึ้งคืนนี้ 20:30 น.เสนอเป็นตอนแรก
สวัสดีวันพืชมงคลค่ะคุณผู้ชม แหมพอดีเลยนะคะ วันนี้ช่อง 3 ของเราก็มีเกษตรกรดีเด่นหล่อมากๆ มาเปิดตัว 1 คนค่ะ นั่นก็คือพ่อเลี้ยงปัดแห่งไร่ชาปัทมากุลพี่เคนธีรเดชนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมละครตอนแรกมัจจุราชสีน้ำผึ้งด้วยกันคืนนี้ ต้องมาอัปเดตข่าววงในสีสันบันเทิงด้วยกันก่อนนะคะ เพราะมีคลิปน่ารักน่ารักของคู่จิ้นณเดชน์ยายาที่พวกเขาซ้อมเคนโดกันไปหยอกล้อกุ๊กกิ๊กกันไป อุ้ยน่ารักเชียวละค่ะ
สองหล่อทะลุจอณเดชน์มาริโอก็ขยันร้อยแรงม้าเข้าเรียนและฝึกซ้อมเคนโด ศิลปะการต่อสู้ของญี่ปุ่นกันทุกสุดสัปดาห์เลยค่ะ เพื่อนำไปบวกกับลีลาการแสดงขั้นเทพ ในละครซีรีส์ชุด The Rising Sun รอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือด โดยมีนางเอกคู่จิ้นยายาอุรัสยา มาจับอาวุธซ้อมด้วยกัน กับครูตัวจริงจากชมรมเคนโดศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง ซึ่งผู้จัดพี่น้องจ่าเจตส่งมาฝึกให้ทั้งคู่รับบททาเคชิและริวในเรื่องอย่างทรงพลังที่สุด โดยมีตัวร้ายหน้าญี่ปุ่นจ๋าบีมสรัญยูมาออกลีลาเป็นครั้งแรก ซึ่งทั้งหมดยังต้องรวมพลังซ้อมหนักกันอีกทุกสัปดาห์ โดยเฉพาะสาวยายาที่ต้องเก่งระดับผู้ชายยอมคำนับเลยค่ะ
หนูต้องเก่งมากๆ ถึงกับต้องใช้วิชาเคนโดในการช่วยชีวิต แล้วก็ช่วยเข้าไปแบบรบสู้ต่อสู้กับผู้ร้ายในเรื่องอะค่ะ ก็ต้องเก่งมากๆจริง ๆ ค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบมันนอกจากมันจะเป็นกีฬาแล้วมันดูสวยงาม แล้วมันบ่งบอกถึงวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นด้วยค่ะ ว่าเขาแบบประณีตให้เป็นกำลังใจให้มายุมินะคะ คือตอนนี้ก็กำลังฝึกฝนให้ได้เป็น Master of Kendo อยู่ค่ะ
แล้วฝึกสมาธิล้วนๆเลยนะฮะเรียนเคนโดนี่ฝึกสมาธิล้วนๆเลยเพราะว่าต้องจัดองค์ประกอบร่างกายทุกอย่างเลยครับผม
ยากมากครับ โอ้โหแค่ถอยก้าวอะไรเงี้ยก็งงแล้วบางทีก็ก้าวผิดขาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
แต่วันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะเห็นอยู่ในห้องแอร์แบบนี้
ก็ฝากไว้ด้วยครับละครเราครับ Rising Sun ครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับ แล้วภาษาไทยเราชื่ออะไรฮะ
รอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดครับผม
ก็ได้เห็นเนี่ยครับทาเคชิแล้วก็
ซาโตริ
ซาโตชิแล้วก็พี่ริวด้วย
แล้วก็มีนักแสดงอีกมากมายหลายคนมากครับ
ก็ต้องติดตามนะฮะนอกจากจะได้เรื่องของชุดภาพที่สวยและการห้ำหั่นของสองตระกูลแล้วนะครับ ก็ยังได้ดูขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วย ฉะนั้นฝากติดตามครับ
นางเอกสุดฮอตเจนนี่กลับมาลงสนามอีกครั้งแล้วค่ะ โดยคราวนี้ได้มาร่วมงานกับค่ายสุดแซ่บใน 3 โลกอย่างโพลีพลัสเป็นครั้งแรก ซึ่งแค่ชื่อเรื่องก็การันตีแล้วว่าพระเอกนางเอกทั้งรักทั้งแค้นใส่กันมันแน่ๆ โดยเตรียมมาประกบพระเอกหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำเป็นครั้งแรก ซึ่งสาวเจนนี่เริ่มต้น fitting ก่อนคนแรก ลองสวมเสื้อผ้าแนวเรียบร้อยสีอ่อนหวานเป็นนางพยาบาลแสนดี รวมด้วยอีกหนึ่งสาวโสดกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และหนุ่มหยวนนิธิชัย งานนี้แฟนๆ เตรียมจิ้นคู่พระนางไว้ได้เลย เพราะเปิดกล้องเมื่อไหร่หนุ่มโดมจะปล่อยแรงแค้นตบจูบสาวเจนนี่ทันที ซึ่งนางเอกมืออาชีพสุดฮอตก็ประกาศพร้อมสู้ทุกมุมกล้องอยู่แล้วค่ะ ลุย
ชื่อว่าปานตะวันค่ะ ก็เล่นเป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นสาวสวยฉลาดอ่อนหวานค่ะ แต่ก็มีเหตุทำให้พระเอกเนี่ยเข้าใจผิดว่าเจนนี่เป็นต้นเหตุทำให้ แฟนตายค่ะ ก็เลยแก้แค้นด้วยการจ้างมาเป็นพยาบาลที่บ้านพี่โดมก็จะเป็นฝ่ายที่แกล้งเรา แล้วก็กระทำเรา เราก็เป็นฝ่ายคอยโดนแกล้งค่ะเจนนี่ว่าคนดูดูแล้วต้องยิ้มตามอะค่ะ จิกหมอนยังน้อยไป
ด้านพระเอกเกรทวรินทร์ก็สลัดมาดคุณชายใหญ่แห่งวังจุฑาเทพกลายมาเป็นนายไตวายในละครสื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2ที่งานนี้รับบทหนักเพราะโดนพิษคุณไสยเข้าตัวเลยอาละวาดหนักจำใครไม่ได้แม้แต่สาวไอซ์กมลเนตรที่เป็นศรีภรรยาเหล่าแก๊งซิกเซนเห็นท่าไม่ดีจะต้องจับมัดไว้กับเสาซึ่งฉากนี้หนุ่มเกรททุ่มพลังใส่แบบไม่ยั้งทั้งดิ้นทั้งขึงตาทั้งระเบิดอารมณ์ตะโกนด่าไปทั่วกว่าจะจบซีนสุดดราม่านี้ไปได้ทำเอาเจ้าตัวหมดแรงเสียงแห้งไปเลยล่ะค่ะ
เหนื่อยครับเหนื่อยครับแต่ ก็มันดีครับ <coughs> เสียงหมดแล้วเนี่ย <coughs> ภาคแรกพี่หลุยก็โดนไปแล้วครับ แล้วก็ภาคสองภาคนี้ผมก็โดนบ้าง ก็เข้าใจถึงความเหน็ดเหนื่อยในฉากแบบนี้
ถือว่าโหดกว่าภาคแรกมาก ทั้งในแง่ของเรื่องราวความเข้มข้นแล้วก็ในแง่ของการถ่ายทำด้วย พวกเราถ่ายกันแบบ สูงสุดก็ถึง6 โมงเช้ามาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นภาคที่หารือโหด แล้วก็แต่บอกได้เลยว่าทั้ง 5 เส้นอะความเข้มข้นมันสุดๆจริงๆ พลาดไม่ได้เลยสักตอนแน่นอนค่ะ
ว้าว ในที่สุดหวานๆก็หาไร่ชาปัทมกุลของพ่อเลี้ยงปัดพี่เคนธีรเดชเจอแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม โอ้โห สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ว่าแต่ว่าเจ้าของไร่เขาหายไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ อุ๊ยนู่นค่ะคุณผู้ชม เห็นขั้วไม้อยู่ไกลๆนู่นแล้วล่ะค่ะ ถ้ายังไงหวานๆขอตัวไปทักทายพ่อเลี้ยงปัดก่อนนะคะ ดูละครให้สนุกนะคะคุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณชุดเสื้อผ้าสวยๆจาก BB หวานๆลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พ่อเลี้ยงค่ะเราหวานๆด้วยค่ะ